ขอแตกขอแตกขอแตก
จะมีกับระเบิดเยอะบ้าง
โอ้ activate อีกแล้วยิงหัวทำงาน
โอ้ยมาเล่นเกมอันนี้ไม่มาเล่นเลย
โอ้ยพี่เอ็มตูดจะหักมันจะยิงตูดเราแล้วนะ
นี่ไงไอ้แนทมันไปพีชีพไปแล้วหนึ่งชีวิตแรกกับวงฟ้า
มันมาปะ
พี่ต้องเห็นเมื่อกี้มันผมไล่โจ๊กมันวิ่งตามตูดผมโอ้
มันมันมันจะมาพี่มันจะดันมาปะ
น่าจะมามาอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็วิ่งลงมากัน
น่าจะมาน่าจะมาดูทรงแล้ว
แล้วหนูมีเหรียญชุบพี่นะ
เออ
ชุบสิครับเราไม่ไปชุบล่ะ
กำลังชุบค่ะ
ไวๆน้อย
แต่ว่าหนูอยากเห็นเปล่าว่าเขารักพี่แนทหรือเปล่าไงถ้าเกิดเขารักเขาก็น่าจะไปชุบพี่อะ
อะไรมึงเกี่ยวอะไรกับกูดิมึงมีอะไรมึงก็ไปชุบดิ โก้ข้างบนมีสไนนะสองกระบอกเลย
พี่เล่นมาล่ะพี่เล่น
บาเลต
พี่เล่นกันนะ
ไม่เล่นไม่เล่น
หนูมีค่าอีกกระบอกเลยเนี่ย
ไม่ พวกที่แซงนี่คือแบบมันไปขอแบบขอเพชรช่องนู้นช่องนี้แล้วเขาไม่ให้ไงก็เลยแบบหงุดหงิดตัวเองไงพี่เอ็ม
เออมีบาเลตด้วย
ด่าแม่งซะเลย
บาเลตตรงที่พี่ mark อะ
โปรเกมนี้น่าจะมันอ่ะยึดวง สับแหลกเลย
ใช่เราต้องยึดวงอ่ะมันเลย
One hour later.
โอ้พี่แนทพี่แนทกระโดดเลยครับพี่แนทโอเคก็ผมก่อนไปรับชมคลิปนะครับวันนี้ผมมีกิจกรรมมาบอกนะครับเห็นทุกคนถามผมว่าเอาคอเต่ามาจากไหนนะครับตอนนี้กิจกรรมมาแล้วนะทุกคนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่หกเมษเอ้ยหกมีนานะทุกคนพูดผิดเออไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างในกล่องให้เรากดมาตรงนี้นี่กล่องนะครับกล่องละยี่สิบห้าเพชรนะครับทุกคนอันนี้ก็จะมีชุดอื่นๆมาด้วยนะครับที่เราสามารถแลกได้นะคนดูแต่ว่าในส่วนอ่าคอเต่าขาวเนี่ยคือเราต้องสุ่มเอาให้มันได้เองนะครับทุกคนกล่องละยี่สิบห้าเพชรสามารถใช้ส่วนลดได้นะทุกคนซื้อเยอะก็ยิ่งลดเยอะนะครับทุกคนแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะทุกคนอันนี้เติมปุ๊บรับปั๊บเลยนะครับน้องเต่าแฟดนะครับทุกคนก็เติมหนึ่งเพชรจะได้รับในอาสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนแล้วก็เก้าสิบเก้าเพชรจะได้รับใน skin นะครับส่วนทักษะนะครับก็คือลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหลังก็คือถ้าสมมติเราโดนยิงหลังเนี่ยก็จะโดนยิงเบาลงนะครับทุกคนกิจกรรมนี้อยู่ถึงวันที่หนึ่งมีนานะทุกคนอีกแค่อ่าห้าวันเท่านั้นนะทุกคนเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะทุกคนโอเค เอ็ม
มันมันจะลงนะเรา
โฟร์กระโดดยิงเหรอพี่แนท
มันขับรถอะไรไอ้แนทมากับรถนี้
เนี่ยก็มีกระสุนเอาปะ
สุดแล้วท่านไหนอ่ะ
พี่ที่ อะไรนะ
เร็วๆสิครับช้าเกิน
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ยขวา โอ้ แตกผมอกหักมาปลอบหน่อยครับไม่ต้องเศร้าครับ
ผมอกหักมาปลอยผมหน่อยพี่โก้
ไม่ต้องเศร้าครับนั่งดูพี่นั่งดูพี่น้อง
ไม่มีคน
ตรงไหนอะ
นี่กำทองด้วยก็
แล้วทีมผมมาละ พีเอ็มพีเอ็มเสร็จแล้วขับรถมามาหาผมหน่อยขับรถมาเลยขับรถมาเลย
โอเคโอเค
น้องน้องน้อง ที่เป็นได้ ด้านล่างไงพี่ ซ้ายก็มีพี่ซ้ายเสามั้งแป๊บแป๊บ ขอแตกขอแตกขอแตกเหมือนเหมือนมันมีซ้ายมืออะพี่แป๊บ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 ต้องหาละน่าตี้เป็นพี่ตี้เนี้ย ต้องหาที่เรือพี่เราเข้าวงไม่ได้ถ้าแม่งดักป้อม
ใช่ใช่ต้องหาเข้าวงแล้วมันเยอะนะนี่
อืม
เราไปเล่น
โฟกัส โดนโดนโดน
โอ้โหไม่หล่นเฉยแม่ง
โอ้เส มิชานี่มีทุกเกมเนี่ยเจอทุกเกมเลยอ่ะ
ใช่พี่เอามาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
ยึดหอไอหอดูดาวเลยเอ้ยหอนาฬิกา
มีปะ มีปะพี่
มีมีมีชั้นสองก็มาชั้นสองตัวเดียว
บ้านนี้เหรอพี่
ใช่ไม่ไม่ชั้นสองนุ่นชั้นสองไอ้นั่นอะสามชั้นอะ
อ๋อ คนที่อยู่ข้างเธอ
ไหว
คาย K2J มันทำงานอย่างเดียวพี่มันซัดหัวอย่างเดียวเลย
เออตึงเว่นเวอร์ไปเนี่ย
activate ละ activate ยิงหัวละเปิดโปรละ activate ละ โปรทำงานละ
เฮ้ยมันเอารถขึ้นมาทำไมเนี่ย
โดนสองเมตรแล้ว
อืมไม่หล่น
มันล็อกป่ะพี่ หรือไม่ชาล็อกป่ะ
รู้สึกจะไม่หรอก โอ้ยเวนเอ้ย
เฮ้ยไอ้ดอกมีเป่าสามเดี๋ยวงง
โง่
มีด้วยเหรอป๋าดอก
มันมีตั้งนานแล้ว
เหรอ
ไม่
โอ้ยี่หกตัวสภาพ
จริงจริงจริงเขาเรียกบนหอก็ได้อยู่เอ้ยโดดลงมาพี่ลงลงมา
ใช่เล่นบนหอเลย
โอ้โหต้องเอาพี่
อุ้ยนิดเดียว
ผมยิงไปเก้าสิบอ่ะพี่
ป๋ามีไอ้นี่บ้ากับระเบิดอ่ะมันมีตัวลงโรงงานหรือว่ามันมาเก็บศพนี้
นี่นั่นอะไร เฮ้ยมีคนลงมาอีกมีคนลงมาอีก
เนี่ยพี่แนทกับระเบิดตรงเนี้ยวี
มัน มันมันมันน่าจะชุบตรงตรงกลางถนนอ่ะกลางถนนเนินเทพอ่ะด้านล่างเนินเทพอ่ะ
เอส เอส อ่ะ
ผมเพิ่งได้ตัวแรกเหรอเนี่ย เพิ่งได้ตัวเดียวเองสภาพ
สวัสดีครับกลับมาแล้วเฮียโอเคครับ
เอ้ามันไปไหนวะอีกตัวหนึ่งอ่ะมันมีสองตัว
หาพี่พี่เอ็มเอ้ยนี่ไง น็อกน็อกน็อก ไฟน็อก
นี่กูดูทรงกูบอกไม่เต็มแน่เลยแต่ก็ไหวชิว
มันต้องห้าคิวพี่ damage สองพัน
ใช่ได้คิวเดียวเอง
ทำมายากไงเพราะว่ามันบวกเยอะไงพี่มาคาไปซัดปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไหวอยู่เดี๋ยวอีกตั้งสิบกว่าคิว น่าจะได้ อยู่ตรงรถก็ตรงรถเลยมันไม่โผล่อ่ะ
อืมแม่งเอ๊ะขยับพะเดียนทำไมเนี่ยน้อง
ดาวไอเวน
ดา ขวามือมีพี่ในรั้วเอ้ในกำแพงขวามืออะวิ่งก็บอกอ้าววงสวยงี้
ตรงสวยเลยครับขอเล่นบ้านนี้ละกัน จะมีกับระเบิดเยอะบ้าง
โอ้ activate อีกแล้วยิงหัวทำงาน
โอ้ไม่แตก กูยิงรถทิ้งก่อน
ข้างบนโคตรเยอะอ่ะบ้านเขียวข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวเราลองดันลงมาเลย มันมาแน่
สะพาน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 ตัวหนึ่ง เจ็บมากเลยมันพันยา
อยู่แถวแถวตู้เต็มเลย
ใช่
ยิงมันไกล
ไหนอะมันไม่อยู่
อยู่ที่ตู้อ่ะ
อ้าวเหรอ
เนี่ยไม่มาไม่มาเล่นเนี่ยตรงนี้เอา
เฮ้ย โดนซ้ายยิง
ชุบได้ปะเนี่ย
จบได้ แต่หลายตัวนะป่าตัวนั้น
ฝั่งผมสองตัวนะด้านหลังอ่ะพี่เล่นไปเลยนะผมได้อยู่ ผมเจอพี่เนี่ยตายก่อนลุมผมจัดเลยที่
เอ้ยอะไรวะตั้งไอ้วอลไม่ทัน เหรียญโคตรเยอะอะแต่ชุบไม่ได้นะ
โอ้
เชื่อมั่นเขียวนี่มี ตรงไหนพี่เอ็มผมซัดให้ไปละ ต้นไม้เจ็บ ดาวดาว โดน โดนโดนพี่เอ็ม
มาดิ
ตายเหลือเหลือในเมืองสองตัวพี่เอ็มเหลือในเมืองสองตัว
อุ้ยตายตายตายกูตาย เอ้าเมาส์กู
หน้าผมพี่เอ็มมันช้าผมแล้วพี่เอ็มสองตัว โดน มาดิ
มาดิ
มาดิ กลางกระบาลน่ะ
เฮ้ย
โอ้โห activate โปรเลยเมื่อกี้ขาล็อกหัวเลย activate เลยครับเมื่อกี้ทำงานเลย เอาจัด
แตกแปดเลย
แดงแป๊ดดิเมื่อกี้สแนปเจอซะเต็มกระบาล
แตกแปดเลย
มาดิ มาดิ